สีเขียวมันทำอะไรของมันวะเนี่ย ปาบ ปู <laughs> ไปแล้วหนึ่งคิวไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับเต้ตะคุงนะก็ไปว่าสำหรับเกมนี้อยู่ในเกมชื่อว่า Bedwar ในเซิร์ฟของ High นะครับผม โอเค ในเซิร์ฟของ Hypixel นะ เอาแล้วครับก็ กด random map ไปเลยครับผม โอเคครับก็ใน Bedwar ที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าตอนที่ถ่ายตอนแรกมันไม่ค่อยดีเลยต้องถ่ายใหม่นะช่างมันนะไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมไม่เป็นไรอะ ถ่ายใหม่ได้ครับ เราถ่ายใหม่ได้ตลอดครับผมโอเค ขอฟาร์มก่อน โคตรโกงอะ ตัวผมโคตรโกง นะบอกเลย โอเคแล้วก็บล็อกทั้งหมด มับมับ โอเคไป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  อ๋อตกแล้วเยี่ยม ดาบเหล็กตัว อีอีอี มา ตัวผมโคตรโกงอ่ะดูมันดูดทุกอย่างเลย อ่ะยืนอย่างนี้ก็ได้ นะผม ตัวผมโคตรโกงอ่ะบอกเลย บอกเลยนะผมApple 10 เฮ้ยเดี๋ยว กินแอปเปิลทองตอนไหนมาเนี่ย เฮ้ยไปกลางกัน ช่างมันเถอะ ต้องกินอ่ะไปเริ่มส่วนเรื่องไปกลางก่อน โอ้โหลื่นจริง นี้ โอ้ไอเพชรตอนนี้ไอเพชรสูงมาก บอกเลย ว้าวเอเวอรอล เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาก่อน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 โอ้โหพิกดาบเหล็กโอ้ my gosh สวยแล้ว ชิป ชิปหาราย โอ้ย What the fuck ขี้กสติ เน็ตก็สตินะแล้วสวยเอ้ย โทษมันไม่เอาชุดเกราะวะ โคเพื่อนกู โคตรจะบ้าบอคอแตก มาเอาชุดเกราะ นั้นเราขอเองแล้วกันนะโอเคนายไม่เอาเราขอ สบอร์ดไอรอน ก็เชียร์ กันไก่นั่นเอง ที่เอ้ยไม่ใช่ คนละอัน มาคำจับ ไปต่อครับผม ไปเลยไปเลย ไปกันเลยครับผม อ่ะ โชว์โง่อีกแล้วโอ้โชว์โง่จริง มันชอบโชว์โง่บ่อยจังเลยเนี่ย โชว์โง่อีกแล้วโชว์โง่อีกแล้ว อ๋อชีวิตนี้มีอะไรดีมั่งโชว์โง่ตลอดเลยอ่ะ อ๋อโชว์โง่โชว์โง่ตลอดเลยโชว์โง่อีกแล้วโชว์โง่อีกแล้ว เยี่ยมไปเลย อันนี้เรายังไม่พร้อมที่จะทำแผน what the fuck ปู มารอบนี้ไม่โชว์โง่ละ โชว์โง่อีกมันไม่ดีไม่ดีไม่ดี ขอบคุณเหลืองนายมีน้ำใจมากที่ช่วยต่อยเรานะไปละ ว้าว เฮ้ยหลักหลักหลัก โอเค ได้ไดมอนด์มาเยอะเลย เดี๋ยวแหลก โอเคโอเคเมื่อกี้มันแหลกนิดหน่อยอะ นิดหน่อยบ้าอะไรโคตรแหลกเลย ช่างมันอัปเกรดดาบ ปาบเข้าไป ได้ดาบมาแล้ว ดาบชาร์ป1ขอบคุณเหลืองนายมีน้ำใจมากที่ช่วยต่อให้ ไม่เอเมอรอนหาย <laughs> มาดาบเหล็ก ใส่เข้าไปใส่ไปที่เดิม นะ แบบบล็อก อ้าวทีมสีเหลืองประชีพสีเขียวเป็นที่เรียบร้อย เราไปยึดกลางกันแล้วเพื่อนเราตอนนี้ยึดกลางอยู่ ดูเตียงสีเหลืองดิ ใช้อะไรคุมโอ้ใช้ไม้เสียดาย อดเลย โถอดเลย ใช่ไหมนี่อดเลย ต้องใช้ what the fuck ปูมเท่านั้นถึงจะจัดการได้นะครับผม TNT นั่นแหละ พูดอะไรให้ยากเนี่ย อยากเรียก what the fuck ปูมมันเรียกได้แต่โถ มันอยากเรียกนะ อาจารย์ โถปัดโถ ไปกันเลยครับผม อัปเกรดแท็บไป แล้วก็เราจะทำ what the fuck ปูมไป ถล่มบ้านของมันกันนะ นี่ อ่าฮะได้มา5ก้อน สุดยอด สุดยอด oh my god เนี่ย แอปเปิลทองมาด้วย บล็อกไปเยอะเลย ก็อย่าลืมทำไฟบอล เพื่อความปลอดภัยอ่ะ เพื่อไม่ให้มีคนสอย เพื่อมีคนสอยแล้วเราจะได้จัดการมันได้ เราจะไปบูมสีเหลืองกันนะครับผม โอเคเลยไปบูมสีเหลืองกันนะ ไปตุ้มตามสีเหลือง ให้สีเหลืองมันตุ้มตามกันนะ เก็บใส่ไว้ในกล่องของสีเหลือง เพราะว่ามันคือกล่องของเรา กล่องสีเหลืองคือกล่องของเรา เอ้าสีเหลืองพังแล้วนี่หว่า เขียวจัดการ โธ่ แล้วเราไปจัดการเขียวดีกว่า ไปไปไป เขาเก็บเอมรัลด์กลับบ้านก่อน ทำออฟซิเดียนอุดเตียง โอเค ไปทำดาบหรอก มันราคาสูงนะ ทำดาบหรอก เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากร ให้เพื่อนมาออฟซิเดียนไปอุดดิ รับรองเพื่อน อุ่นใจแน่นอนจะใช้ออฟซิเดียนอุดเนี่ย โอเค ไว้โทษอุดอย่างนี้เลยเหรอ แป๊บแป๊บ แล้วก็ตรงนี้ แปบเข้าไป แบม แบรมแบรม ไปไปไป go go ไปไปกับประเทศไป ไปไป go โอ้สีแดงทำอะไรตรงเนี้ยสีแดงทำอะไรตรงเนี้ยสีแดงทำอะไรตรงเนี้ยฮะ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 ทำอะไรตรงนี้อ่ะสีแดงอ่ะ แตกแอปเปิลทองเข้าไป สีเขียวมันทำอะไรของมันวะน่ะ ปาบ ปู <laughs> ไปแล้วหนึ่งคิวไปแล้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 ว อ่ะอ่ะ ไม่ แผนข้าล้มเหลว โอ้สีแดงแม่งเวน เป็นตรายมากนายไม่เด TNT อีกหนึ่งลูก fireball มา แล้วก็บล็อก จะไปบึ้มบ้านบึ้มสีแดงกันนะผม จะไปบ้านบึ้มกันเลย โอเค ไปบ้านบึ้มกัน ก่อนที่เราต้องเมนะ เดี๋ยว โถใช้ obsidian อุดเตียงอย่างนี้นะ obsidian อุดเตียง แม่ เอา fireball มา แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าของเราจะพอ ก็เอาแอปเปิลทองไป2ลูก ก็บล็อก ให้มันแน่ใจว่าพอแน่นอน 100% TNT ตอนนี้ ชีวิตของสีแดงขึ้นอยู่กับเรา เราต้องจัดการให้มันได้ ต้องจัดการให้จงได้นะครับผม ไปเลย ไปเลย ไปไปไปลุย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  เฮ้ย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 ชิดเด็ดโอ้ไม่ทัน เฮ้ย มัน เฮ้ย วัด ได้ละ ช่างมันเถอะ เอานี่มา ไปลุยสีแดงอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมายิงมายิงมามา พูดเกือบไปแล้ว ก็ใจหมอ เรียบร้อยได้แล้ว อ๋อ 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 หาเรื่องหรือ จัดให้ได้เสมอเพื่อน เออ เออ ร้อย โถ โถถัง โถมันมีธนูอ่ะ มันยิงผมร่วงแน่ ถ้าผมเปิดไปอ่ะ มันยิงร่วงแน่ หรืออาจจะไม่ ต้องจัดการไอตัวข้างบนก่อนแหละ โอ้ ชิต ปอดโดนได้ไง อยากรู้ว่าเมื่อกี้โดนได้ไง คนสำหรับลูกธนูด้วย มาเซ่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 ยิงมาซี่ยิงมาซี่ อ้าว disconnect อ่าฮ่าฮ่า เยี่ยม เยี่ยมยอดมัน disconnect แล้ว disconnect ไป เยี่ยมยอด สุดยอดเยี่ยม มาเยี่ยมยอดเลย สกอตนี้ต้องใช้10 diamond ว่ะ ต้องใช้อีกแค่ one diamond เยี่ยม สีแดงเหลือแค่2คนอันนี้เป็นโอกาสเหมาะที่เราจะไปรวยนะครับผม มาสุดยอดไปเลย ไปรุยกันดีกว่า ไปรุยกันดีกว่า ขอบคุณสำหรับที่สิ่งที่นายวางไว้ให้ โอ้โหปิธนู <laughs> เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ shit โอ้ shit ฟังเสียงนะครับ โอ้ shit แต่ปรากได้เฮมาก เฮ้ยแต่ทีมเราอะมันทำอะไรกันอยู่วะ ว่ายังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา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 สีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาโอ้ยเกือบไปรอด โอ้ทองมันมีโคตรเยอะเลย6อัน เท่านี้ก็น่าจะพอละโอเค มาไปรุยกันเลยครับผม มาเลย มาสิสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์หรือ โอ้โถแม่งมา2คนกูไปแล้ว มา2คนแล้วถอยละ ถอยแล้วถอยแล้วโว้ย แดบทองเข้าไป โอ้โหโถ ไม่หลุมหมดเลย ที่ทีกูหายด้วยปัดโถโว้ย เอาอีกแล้ว ห้องสถาปนิกเป็นไงวะเนี่ย เฮ้ย โดดไปละ โดนได้ไงวะ สีแดงไม่กวนสติ อาจจะกวนสติไปแล้วมันจะกวนเกินไปแล้ว โถโว้ย รู้สึกเหมือนเขาจะทำประสาท โอ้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  โอโรโอโรโอโอโรโอโรโอโรโอโอ สวัสดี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  ไม่รู้ช่างมัน โอ้โหเฮ้ยเนี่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 ยเฮ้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 ย ตกไปเลย โอ้โหปล่อยไฟบอลรัวๆ Oh my goodness ยีสีแดงโน่นไอ้โง่ ว้าว ว้าว ยิงดากแม่ง ยิงดากไป โอ้ไดมอลเยอะมาก โอ้ไดมอลเยอะจริง โอ้โดนได้ไงวะเนี่ย what ไม่รู้โดนได้ไงไม่รู้ โอ้เฮ้ยไอ้ยิบโปนมาวะเนี่ยโอ้โหตีโคตรรัว what เอาอีกแล้วไม่ ที่ชมที่เดียวเมื่อกี้ตีปรับโคตรรัวใช่ปะ อ่ะใช่ไหมใช่ไหมล่ะอ่ะ ไปก่อน โอ้โหมันรู้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมันโปมันโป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 ตายซะโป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 ตายซะตายซะโปนั่นแหละ yes เยี่ยม เยี่ยมโปตายแล้ว ขึ้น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 เฮ้ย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 เช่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 น่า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  แอบช่องก่อน โอ้ยตายจนได้ ปัดโถโว้ย ไม่เห็นสีแดงอยู่ นั่นไงไอ้โปนั่นจริงด้วย โอ้ดูจุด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  เย่จัดการโปได้สุดยอด yes นั่นแหละ เยี่ยมยอด โอ้เพื่อนเรารอดด้วยโคตรเฮ้ยเฮ้ยโปโปมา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 เฮ้ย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 ไม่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  โอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เกือบไปแล้ว แม่ต้องแจกยากระโดดสูง อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ <laughs> บอย ทำอะไรของกูวะเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย What the heck ปล่อยระเบิดไปทำลายทีมนั้นกันนะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ What the fuck What the fuck What เฮ้ย what เมื่อกี้มันคืออะไร ชมเห็นไหม ต่อยดีๆ วับตบ What the fuck What What จริงๆนะเนี่ย นี่มันงงไปหมดแล้ว นั่นไง พังแล้ว เตียงเราไปแล้ว นั่นไง อันดับต่อไป คืออะไร สีเขียวมันทำอะไรของมันวะ ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่รู้อะ รู้สึกว่าต้องสีเขียวมันเยอะจริงอะ โอ้เชด แอบสอยของข้างล่างดีกว่า ใส่ไอ้คนที่ดูเหมือนจะเป็นแฮกเกอร์ โอ้โห ยิงโดนได้ไงวะเนี่ย What the heck อะเดี๋ยวบล็อกผมจะหมด โอ้ shit โอ้ ตาย <laughs> ไม่ เชฟเป่ง โอ้ ระเบิดเลย แดงแม่งมันเอาเรื่องจริงๆ เอาแล้วครับ ก็เอาไปว่าสำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วผมสวัสดีครับ เจอกัน สวัสดีครับ บาย